สวัสดีครับ สวัสดี FC คอหวยลาวพัฒนาทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ด TSK นะครับ กับสูตรการคำนวณหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 2 เดือน 12 2567 นะครับ ก็มาดูสูตรผลหวยลาวที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้เป็นสูตรบนล่างนะครับ แอดเจาะให้ 2 ชุดนะครับ 1727 ผลรางวัลออก 204493 ก็ผิดนะครับ 16 ชุดไม่มีชุดเข้าเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แอดก็จะใช้สูตรเดิมนะครับ แต่ว่าแอดจะหาตำแหน่งของตัวเลขเป็นตำแหน่งใหม่นะครับ เพราะว่าตำแหน่งตรงนี้นะครับที่เคยออกนะครับมันหลุดแล้วนะครับ คลิปนี้แอดก็จะมาหาตำแหน่งใหม่นะครับ ก็ไปดูวิธีคิดนะครับ สำหรับตำแหน่งใหม่ตรงนี้นะครับ ถ้าทำย้อนหลังไปก็เข้ามาแล้ว 6 งวดนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 7 นะครับ ก็มาดูตำแหน่งใหม่ของเราเลยนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งหลัก 10 นะครับ เป็นสูตรเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าตำแหน่งตัวเลขเป็นตำแหน่งใหม่แค่นั้นนะครับ ใช้ตำแหน่งหลัก 10 นะครับ ให้นับเพิ่มแต้มไป 4 ครั้งนะครับ 9 เป็น 0 9 เป็น 0 เป็น 1 เป็น 2 และเป็น 3 นะครับ จากนั้นบวกร้อยมาลัยตำแหน่งหลัก 10 บวกหลักหน่วยนะครับ9บวก7ได้ 16 เอาแค่ 6 นะครับ0บวก6ได้ 6 1บวก6ได้ 7 2บวก7ได้ 9 3บวก9ได้ 12 เอาแค่ 2 นะครับ เมื่อได้ 2 มาแล้วนะครับ ให้นับลดแต้มไป 2 ครั้งนะครับ 2 เป็น 1 แล้วก็เป็น 0 เราจะได้เลขเด่นมา 3 ตัวแล้วนะครับ 0 1 2 นะครับ จากนั้นให้ใช้ตำแหน่งเลข 6 ตรงนี้นะครับ ก็ดึง 6 ออกมานะครับ เมื่อได้ 6 แล้วนะครับ ให้นับเพิ่มแต้ม 1 ครั้งนะครับ เป็น 7 จากนั้น 7 ให้บวกเพิ่ม 4 แต้มนะครับ เป็น 1 และ 1 ให้บวกเพิ่มอีก 1 แต้มนะครับ เป็น 2 เราก็จะได้คู่จับมา 4 ตัวนะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก 16 71 62 นะครับ 2 ตัวล่าง 71 2 ตัวบน 62 เราก็จะได้ 6 ได้ 2 และได้ 7 และได้ 1 ก็จะเข้า 7162 วันนี้เข้าล่างและเข้าบนด้วยนะครับ ก็ถูกไปนะครับ ก็มาดูงวดต่อไปนะครับ ใช้ตำแหน่งหลัก 10 ตรงนี้นะครับ นับเพิ่มแต้มไป 4 ครั้ง 6 เป็น 7 เป็น 8 เป็น 9 และเป็น 0 นะครับ จากนั้นบวกร้อยมาลาย6บวก2ได้ 8 7บวก8ได้ 15 เอาแค่ 5 8บวก5ได้ 13 เอาแค่ 3 9บวก3ได้ 12 เอาแค่ 2 0บวก2ได้ 2 ลดแต้มไป 2 ครั้งเป็น 1 เป็น 0 จากนั้นตำแหน่งเลข 8 ตรงนี้ นับเพิ่มแต้ม 1 ครั้งเป็น 9 และ 9 ให้บวก 4 แต้มเป็น 3 3 ให้บวก 1 แต้มเป็น 4 เราก็จะได้ตัวเลขมา 7 ตัวนะครับ จับคู่วินกันนะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก 6 4 1 4 8 0 นะครับ 2 ตัวล่าง 1 4 2 ตัวบน 8 0 วันนี้เราก็จะได้ 8 0 แล้วก็ 4 1 ก็จะเข้า 1 4 8 0 เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับ ใช้ตำแหน่งหลัก 10 นะครับ นับเพิ่มแต้มไป 4 ครั้งนะครับ 8 เป็น 9 เป็น 0 เป็น 1 และเป็น 2 นะครับ บวกร้อยมาลาย8บวก0ได้ 8 9บวก8ได้ 17 เอาแค่ 7 0บวก7ได้ 7 1บวก7ได้ 8 2บวก8ได้ 10 เอาแค่ 0 0 เป็น 9 เป็น 8 จากนั้นตำแหน่งเลข 8 ตรงนี้ นับเพิ่มแต้ม 1 ครั้งเป็น 9 เมื่อได้ 9 บวก 4 แต้มได้ 3 3 บวก 1 แต้มได้ 4 ผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก 204493 เราก็จะได้ชุดต้องเป็นเลข 3 นะครับ 3 9 ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ 93 เข้า 2 ตัวบนนะครับงวดนี้เข้าแต่บนนะครับ งวดนี้เข้าบนล่าง งวดนี้เข้าบนล่างนะครับ ส่วนงวดนี้เข้าบนนะครับ เข้า 97 นะครับ วันนี้ก็จะถูกไปนะครับ ดังนั้นสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตร บนล่างนะครับบนล่างไปกลับเลยนะครับ ก็มาชมกันต่อนะครับใช้ตำแหน่งหลัก10นะครับนับเพิ่มแต้มไป4ครั้ง9เป็น0เป็น1เป็น2และเป็น3นะครับ บวกร้อยมาลัย9บวก3ได้12 0บวก2ได้2 1บวก2ได้3 2บวก3ได้5 3บวก5ได้8ลดแต้มไป2ครั้งเป็น7และเป็น6เราจะได้เลขเด่นมา3ตัวแล้วนะครับ6 7 8จากนั้นตำแหน่งเลข2ตรงนี้ นับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น3และ3บวก4แต้มนะครับได้7และ7บวก1แต้มได้8เราจะได้คู่จับมา4ตัวนะครับ จับคู่ชุดเด่นก็จะได้12ชุดนะครับ ก็จะได้2 6นะครับ ก็2 7 2 8 3 6 3 7 3 8 7 6 7 7 7 8แล้วก็8 6 8 7 8 8จะได้เลขเด่นมา12ชุดนะครับ ประจำงวดวันที่2นะครับ2เดือน12 2567นะครับ จากนั้นแอดจะใช้สูตรแต้มนะครับเป็นแต้มรวม2ตัวบนมาตัดนะครับ เป็นสูตรเดิมนะครับ เป็นสูตรตรงนี้นะครับ ผลรางวัลออก93นะครับแต้มรวมเป็น2นะครับก็เข้าที่2นะครับ ก็มาดูย้อนหลังนะครับ9บวก7ได้6นะครับนับเพิ่มเป็น7เป็น8เป็น9เป็น0 6บวก2ได้8เป็น9เป็น0เป็น1เป็น2 8บวก0ได้8เป็น9เป็น0เป็น1เป็น2 9บวก3ได้2เป็น3เป็น4เป็น5เป็น6นะครับ งวดนี้แต้มรวม2ตัวบนได้8ก็เข้าที่เลข8ตรงนี้นะครับ งวดนี้แต้มรวม8บวก0ได้8ก็เข้าที่แต้มรวม8นะครับ ส่วนงวดนี้9บวก3ได้2ก็เข้าที่แต้มรวม2นะครับ และงวดนี้ก็ได้แต้มรวมมา5ตัว2 3 4 5 6นะครับ ก็มาตัดภายใน16ชุดนี้นะครับ แต้มรวม8ไม่มีนะครับ แต้มรวม9ไม่มีแต้มรวม0ไม่มี แต้มรวม9ไม่มีแต้มรวม0ไม่มีแต้มรวม1ไม่มีนะครับ แต้มรวม3แต้มรวม4แต้มรวม5แต้มรวม4แต้มรวม5และแต้มรวม6ก็จะได้เน้นๆมา6ชุดนะครับ6ชุดนี้ต้องไปกลับนะครับและก็ บนล่างนะครับ และจะเจาะให้นะครับ86นะครับ76แล้วก็78แล้วก็88นะครับ แอดจะเจาะให้4ชุดนะครับ4ชุดนี้ก็กลับตัวด้วยนะครับ ให้บนล่างนะครับ บนล่างไปกลับนะครับ ประจำงวดวันที่2เดือน12 2567นะครับ สำหรับสถิตินะครับก็เข้าบนมาบ่อยนะครับมีงวดนี้นะครับไม่เข้าล่างงวดนี้เข้าล่างเข้าล่าง เข้าบนล่างบนล่างแล้วก็บน งวดนี้จะมา2ตัวบนอีกหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมา2ตัวล่างนะครับ ก็ให้ FC พิจารณาดูนะครับ ว่าตำแหน่งตัวเลข ตำแหน่งใหม่ตรงนี้นะครับมันจะมาหรือเปล่านะครับ ก็เป็นเพียงการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชอบก็จัดนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ